สิงห์บุรีครับหนุ่มรถไฟถ่ายภาพวัชรพลวงมั่นทีมข่าวรอภัยเป็นท่านทีวีรายงานนะครับ
ยืนไม่ได้
เหรอ
อ่างทองที่บ้านน้ำท่วมไหมตอนนี้บ้านน้ำท่วมไหมนะครับ เวลาสี่โมงเย็นนะฮะตัวผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับเอ่อขับขับขี่รถจักรยานยนต์มาถึงบริเวณ
คันไหนฮะ
เอ่อนี่ของผู้เสียหายใช่ไหมฮะ
นะฮะ
คันนี้นะครับ
อันนี้นะ
มาตามถนนสิงห์บุรีลพบุรี มาถึงร้านลาบเป็ดยโสเนี่ยนะครับ คนร้ายได้เห็นว่ามาคนเดียว คนร้ายเนี่ยนะครับ มาคนเดียว เห็นว่าผู้เสียหายได้ได้มีการสะพายกระเป๋าไปเนี่ยนะครับ ก็เลยเข้าไปประกบแล้วก็เอ่อกระชากกระเป๋า แต่ว่าบังเอิญว่ากระชากแรงไปหน่อยนะครับ ผู้เสียหายก็เสียหลักล้มนะครับ ปรากฏว่าหน้ากระ
มาสิงห์บุรีมาล้างรูปค่ะ
มาล้างรูปนะ
ค่ะ
แล้ว
ทีแรกเลยนะสังเกตตั้งแต่ตอนสะพานต่างระดับอะค่ะเขาขี่ตาม
ขี่ตาม
ก็แล้วก็บิดหนีพอบิดแล้วก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ใจคิดว่ามันคนเยอะแล้วเขาคงไม่กล้า แต่พอมารู้สึกอีกทีเขาคือเขากระชากกระเป๋าแล้วค่ะ ถึงตัวแล้ว
ขณะกำลังบิดหนีด้วยนะ
ค่ะมา
รถจี้ติดเลย
ค่ะ
แล้วก็ชากแล้วไง เกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาก็บอกว่าเอากระเป๋ามา
แล้วเราไงต่อ
แล้วก็ไม่ยอมปล่อยแล้วรถก็เสียหลักค่ะ
มาด้วยความเร็วมากไหม
ก็พอตกใจรถก็ยิ่งเบิ้ลใหญ่เลยค่ะ
อือฮะ แล้วถลายลง
ค่ะก็ล้ม
แล้วหลังพอลงแล้วยังไง
ก็หัวที่จำได้ว่าหัวน็อกก่อน แล้วก็เขาตัวเขาเองก็ถลายลงไปในบ่อ
อือฮะ
บ่อหน้าร้านลาบค่ะ แล้วเขาก็เอากระเป๋าวิ่งข้ามถนนไปเข้าไปในป่าค่ะ
อือฮะ อืมนั่งเรือมาไงเนี่ย
นั่งเรือออกมาค่ะ
นั่งเรือจ้างเรือมาแล้วแล้วเราจักรยานยนต์เราฝากเขาไว้ไง
จอดไว้ที่ป้อมตำรวจบางนาค่ะ
ฝากเขาไว้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเราอยู่ลพบุรีเหรอ
อยู่ลพบุรีค่ะ
จะมาสิงห์บุรี
ค่ะ
โอ้โหลำบากแล้วยังจะมาเจอคนลำบากอีกเนาะ
ใช่
เออเอาสองจอ
บ้านบ้านคนร้ายก็น้ำท่วมด้วยใช่ไหม
เออ
น้ำท่วมด้วยป่ะ
แล้วนี่ตั้งแต่น้ำท่วมทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอเออเออ
พายเรือเข้าออกทุกวัน
รู้ อ๋อ
อ่า
จะมานั่งอยู่ตามแยกอ่ะ สังเกต
แยกบางนาค่ะ
แล้วรถมาจอดไว้ที่
แยกงาน
ตั้งป้อมอยู่นั่นเลย
ตู้
แล้วแล้วหมอเขาว่าเป็นไงบ้างเนี่ย
หมอเอ็กซเรย์แล้วหมอบอกว่าไม่เป็นไรค่ะก็เย็บเย็บสองที่แล้วก็เย็บหัว
โอ้โชคดี เหรอคอย.